อีกสี่หมุนนะครับ ไปเรื่อยๆครับ โอเควายมันรออย่างนี้ก็สวยนะครับวายช่องสองยังไงเต็มหน้าเข้าไปสามหมื่นนะครับโอเคหมื่นสี่ครับโอ้โหได้ได้เบรกแล้วครับจะขึ้นแสนแล้วโอ้โหแปดพันหนึ่งขึ้นแสนจนได้นะครับ จากทุนสามพันนะ
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมเฮียวายพาบวกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เฮียจะพาลุยเกม Wild Coaster นะครับค่าย พี จี นะครับเกมใหม่อยู่นะครับมากับทุน สามพัน bet สามสิบ บาทนะครับ มาดูกันว่า จะไปได้สักแค่ไหนครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับบอกว่าเฮียครับขอทุน สามพัน หน่อย โอเคครับเฮียจัดให้นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากให้เฮียเล่นทุนเท่าไหร่ก็บอกกันมาได้เลยนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ อยากได้คอนเทนต์แบบไหนทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับบอกมาได้ครับเดี๋ยวเฮียจัดให้นะครับโอเคครับสวยงามนะครับมาแล้วครับเต็มหน้านะครับ
Okay.
สามร้อยสิบสองบาทนะครับสวยครับผมคิวไปต่อครับ เอาละครับกำไรแล้วนะครับกำไรมาสามร้อยกว่าบาทแล้ว สวยงามครับ ไปต่อครับไปต่อไหมไหลไหมไม่มีไหลนะครับโอเคครับเพิ่มเบ็ดสักห้าสิบบาทนะครับเพื่อความตื่นเต้นนะครับได้กำไรมาแล้ว โอเคครับตั๋วมารอแล้วไปเรื่อยๆครับ ไปต่อนะครับภาพสวยอยู่นะครับเกมนี้ บรรยากาศดูได้ feel เหมือนดูการ์ตูนเลยครับ อืมแต่ว่าแปลกดีอยู่ เพิ่งหมุนไปแป๊บเดียวนะครับกำไรมาแล้วครับกำไรมาพันห้าแล้วครับ ถือว่าโอเคมากเลยไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับ เริ่มเหงาแล้วครับตอนนี้ โอเคครับไม่เหงาแล้วครับตั๋วมารอช่องสองสวยงามครับสามร้อยยี่สิบบาท ไปต่อครับคูณเข้าไปครับคูณสามเข้าไปครับคูณสี่แล้วครับเสียดายนะครับหยุดที่คูณสาม เพิ่ม bet นะครับเป็น bet แปดสิบนะครับ เพราะกำไรเราพันแปดแล้วครับ ถือว่าเป็นการลงทุนนะครับเพื่อหวังผลกำไรนะครับ และน้องๆหนูๆนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อายุไม่ถึงสิบแปดนะครับ ขอให้มีผู้ปกครองนั่งดูอยู่ข้างๆนะครับด้วยคำแนะนำด้วยนะครับ ที่เฮียเล่นนี่เฮียเล่นเป็นเกมเกมหนึ่งนะครับไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดนะครับเป็นการลงทุนเป็นเกมนะครับเพื่อความสนุกนะครับ จัดไปครับลุยต่อนะครับ โอเคครับไปเรื่อยๆนะครับตั๋วมารอช่องสามนะครับ โอเคครับวายมาครับ ไปครับผม
Okay.
โอเคครับ สองห้าเจ็ดหกนะครับเลขสวยนะครับ เพิ่มเข้าไปครับเป็นเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ตอนนี้กำไรเราหกพันนะครับเลขกลมๆนะครับหนอๆครับ โอเคมาอีกแปดร้อยนะครับ J ไปต่อครับไปเรื่อยๆนะครับ K ไปต่อคูณสี่นะครับคูณห้าแล้วโอ้โหหยุดที่คูณสี่นะครับ โอเคครับผม K ไปครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆครับ เริ่มเหงาไม่เหงาครับเจมาครับ สิบไปต่อครับ ทักไม่ได้นะครับทักว่าเหงาไม่ได้นะครับมันมาให้ตลอดเลย อืมต่อไปนี้ถ้ามันเหงาก็ต้องทักนะครับ อืมตอนนี้เหงาจริงครับไม่มาแล้วโอ้โห เงียบยาวแล้วครับ ไปเรื่อยๆนะครับยังใจสู้อยู่ไปต่อครับอ้าว scatter มารอสามตัวอย่างนี้ก็สวยดีครับหยุดโอเคนะครับ scatter สี่ตัวนะครับ เฮียก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเกมนี้ scatter มันมีอะไรจะแตกแค่ไหนนะครับ โอเคครับไปเรื่อยๆครับ K มาก่อน J ต่อโอเคครับสวยงามตามท้องเรื่อง เจ็ดหมุนนะครับ เจ็ดหมุนนะครับ ไปครับสิบไป ไปเรื่อยๆนะครับ สี่หมุนแล้วโหได้มาพันเดียวเองอ่ะ bet ร้อยหนึ่งนะเนี่ยได้มาพันห้าเองอ่ะค่อนข้างจะเกลือนิดนึงครับ scatter รอบนี้ ไม่รู้จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าสองหมุนสุดท้ายนะโอ้มีนะครับโอ้โหโอเคไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าโอเคนะครับมีเซอร์ไพรส์จริงๆครับโอ้โหเพิ่งจะทักมันไปเมื่อตะกี้นี้ โอ้โหมาให้จริงๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับสองหมุนสุดท้ายแล้ว โอเคครับได้มาห้าพันห้าครับ
Okay.
เพิ่ม bet ไปครับ bet ที่สองร้อยนะครับ เพราะตอนนี้คือกำไรล้วนๆเลยครับ scatter แค่ตัวเดียวอีกแล้วนะครับเพิ่ม bet นั้นมาให้หน่อยนะครับขอกำลังใจหน่อยครับ scatter ลงมาที J ไปก่อน ในลุ้นนะครับอีกสามช่องนะครับจะลงมาไหม ไม่มานะครับมันหลอกให้ดีใจ ยังไงครับตอนนี้ ยังไงครับยังไงครับ ไม่มาครับ เสียดายโอ้โหอีกแล้วมาให้ได้เสียอีกแล้ว โอเคครับนี่มาจริงนะครับไม่ได้หลอกกับเมื่อกี้แล้ว
Okay.
ลุ้นตัวที่ห้าไม่มานะครับโอ้โหสี่ตัวก็ดีแล้วครับโอเคไปเรื่อยๆ ไปต่อ สิบไปต่อ มีอะไรอีกไหม อย่าทำแบบนี้สิอย่าว่าวกันเลย โอ้ ว่าวยาวแล้วครับโอเคมีจีครับโอเคสวยงาม แต่มาแค่สี่สิบบาทนะครับมาแบบน่ารักเหลือเกินนะครับ bet เฮียสองร้อยนะครับแต่มาให้สี่สิบแบบนี้ โอ้โหไปต่อหน่อยโอเค เคไปต่อโอเคสวยงามครับแก้วน้ำสวยงามมาก จังหวะนี้ big win ไปครับ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ โอเคนะครับหมุนสุดท้ายนะครับหมุนสุดท้ายนะครับ scatter รอบนี้ได้มาห้าพันเก้าร้อยห้าสิบนะครับถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับแต่ bet สองร้อยนี่ก็ก็นะครับแต่ไม่ได้ซื้อนะครับมันเข้าเองนะครับเพิ่ม bet นะครับเป็นสี่ร้อยนะครับจัดไปครับ เริ่มเหงาแล้วครับเริ่มเงียบเหงาแล้วอ้าว scatter มารอสามตัวแบบนี้ก็สวยสิครับ มาจริงๆครับโอ้โหสวยงามมากครับทักมันไม่ได้นะครับมันมามาให้เฉยเลยโอ้โหห้าตัวด้วยครับแถม โอ้โหมันมีแถมนะครับ สวยงามจริงๆไปครับสิบสองหมุนนะครับ โอ้โหแตกในหรือเปล่าแตกในหรือเปล่า ไม่แตกในนะครับ scatter มาหลอกสามตัวนะครับให้ดีใจเล่นๆนะครับมันจะมาตัวที่สี่มันก็ไม่มา โอ้โหแปดหมุนนะครับแก้วน้ำไม่ลงมาช่องสองนะ โอเคครับ มีวายมารออยู่แล้วโอเคไปเรื่อยๆสวยงามพันหกแล้วเคไปต่อหกร้อยสี่สิบแตกในไหมครับ แค่ตัวเดียวนะครับ scatter มารอโอ้โหไม่แตกในนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปต่อครับ โอเคไปเรื่อยๆนะครับไปต่อ อีกสี่หมุนนะครับ ไปเรื่อยๆครับ โอเควายมันรออย่างนี้ก็สวยนะครับวายช่องสองยังไงเต็มหน้าเข้าไปสามหมื่นนะครับโอเคหมื่นสี่ครับโอ้โหได้ได้เบรกแล้วครับจะขึ้นแสนแล้วโอ้โหแปดพันหนึ่งขึ้นแสนจนได้นะครับ จากทุนสามพันนะครับแตกแสนนะครับสวยงามนะครับ สองหมุนสุดท้ายแล้ว หมุนสุดท้ายแล้วครับ ไม่มีอะไรนะครับโอเคครับแตกมาจะมากครับแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบนะครับ โอเคครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เฮียวายต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับและเฮียฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ